อ่าครับไปงานองค์พระมาครับเข้าพรรษาได้กับแกล้มมาเพียบเลยครับ มีไส้กรอกฮอทดอกลูกชิ้น นี่ แมงกะชอนครับ ต้มมันก็ไหมครับต้มมัน ปลาหมึกย่างครับหนวดปลาหมึก ไข่ปลาหมึก ไข่ทรงเครื่องอะไรไม่รู้ไข่ นี่ครับก็น้องก็ อ่าลุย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  บรรยากาศก็รอบข้างคือเก่าครับ หลังบ้านครับมาถึงก็หลังบ้านแล้วครับ พักผ่อนครับ อร่อย
ไม่มีใครรู้ว่าเราไปองค์พระเลย
ลุยครับ